ครับสวัสดีครับ พี่น้องสุกูสุคนครับ คลิปนี้ก็มาด่วนๆครับคือคลิป จับคู่ล่าง แล้วก็สรุปพร้อมครับ เพิ่งมีเวลามาเฮ็ดให้พี่น้องมึงครับ มาเบิ่งสูตรครับ สูตร ก็คือใส่รางวัลที่หนึ่งครับ คือใส่หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่ง เอามาเดินแต้มครับ นี่ครับ หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งคือห้า เดินแต้มลงมาข้างล่างเลยครับ ห้าแล้วเป็นหกครับ หกเดินแต้มเลยครับหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ แถวแรกนี่ให้มันได้ห้าตัวครับห้าหลักห้าตัว แถวที่สองกันจากศูนย์กับมาหนึ่งสองสามสี่ห้า เนี่ยครับ มันได้ห้าหลักคือกัน เลขมันก็สิมีอยู่สิบตัวครับ แต่ว่าเขาบ่ได้จับกันหมดทั้งสิบตัว บัดนี้เขาสิหาเด่นมาจับ เด่นสุดนี่ก็คือ ใส่หลักหน่วยครับ หลักหน่วยบน คือห้า แล้วก็เดินแต้มมาข้างล่างนี่เป็นหก แต่ว่าดิห้าตัวนี้บวกสามแต้มก็เป็นแปด หกตัวนี้บวกสามแต้มก็เป็นเก้า ห้าตัวนี้ลบสามแต้มก็ได้สอง หกตัวนี้ลบสามแต้ม ก็เหลือสามนี่ครับ มันสิเด่นอยู่นี่ บัดนี้ยังบ่แม่นตัวเด่นครับ ยังบ่แม่นตัวเด่น บัดนี้เอาเด่นคงที่ตัวนี้มาครับ เด่นคงที่ตัวนี้ก็คือ เด่นคงที่ครับ เด่นคงที่ คือห้า หก เจ็ด เก้า เนี่ยครับ มีเป็นเด่นคงที่ ใส่สุงวดครับ ก็เลขตัวเดียวเลขตัวเดิม คือห้าหกเจ็ดเก้า เป็นเลขที่เดินดีครับ มาได้บนบนล่างครับ งวดที่แล้วก็มาหกครับ ทั้งบนทั้งล่าง ห้ามาบน นี่ครับหกห้ามานำกัน บัดนี้เอามาตัดกับ หกตัวสุดนี่ครับ มันจะได้อยู่ ห้า หก เจ็ดบ่มีมีเก้าครับเนี่ยมันสิเด่นอยู่สามตัวนี่ มันเด่นอยู่สามตัว วันนี้ก็เอามาตัด อยู่ในสูตรนี้ครับห้า หก เก้า อันนี้เอาจับคู่กันเลยครับเนี่ยจับคู่กัน เนี่ยครับเอาจับคู่กันเลย มันก็สิได้ตามนี้ครับผมจับคู่ให้แล้วก็คือสิห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าเจ็ดห้าแปด หกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่หกเจ็ดหกแปด เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าเจ็ดเก้าแปด พี่น้องก็ว่ามันสิหลายโต ก็แม่นครับหลายโต แต่ว่าผลสุดท้าย ตัดแล้ว เหลือบ่กี่สุดครับพี่น้อง เป็นเลข สูตรนี้เป็นเลขที่ ที่เข้าดีครับ เพราะว่ามันเป็นเลขสิบตัวแล้วก็จับ ตัดออกมา เป็นเด่นเด่นสามตัวแล้วจับตัวเลขที่เหลือ ถ้าเด่นบ่พลาดนี่ครับเข้าแน่นอนครับพี่น้อง เข้าแน่นอน อย่างงวดที่แล้วมันก็ส้นกันกับตัวนี้แหละครับส้นกันในห้าหกเก้าคือกันครับ เดี๋ยวผมเสียแต่มึง งวดที่แล้ว เลขมันออกอยู่ที่ แปดหนึ่งหนึ่งแปดห้าสอง แปดหนึ่งหนึ่งแปดห้าสอง เนี่ยครับเอาสองตัวนี้มาตั้งเป็นสามสี่ห้า หกเจ็ด แปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง สองตัวนี้ เดินแต้มมาข้างล่างเป็นสาม สองตัวนี้บวกสามในห้าสามตัวนี้บวกสามในหก สองตัวนี้ลบ สามก็เหลือเก้าครับคือสิบสองลบสาม ตัวนี้ก็ลบสามลบสามเหลือศูนย์ นะครับ ก็เอาเด่น เด่นคงที่ก็คือห้าหกเจ็ดเก้า ตัดกับสูตรนี้มันก็สิได้อยู่ห้า หก เก้านี่ครับมันได้ตัวเดิม ห้าหกเก้า เอามาตัดมันนี่เอามา ตัดเด่นห้าหกเก้า เนี่ยครับจับคู่มันก็สิเข้าที่ นี่ครับหกสามสามหกล่าง นี่เป็นสูตรล่างครับ เข้าที่หกสามสามหก มงวดปัจจุบัน วิธีตัด วิธีตัดบัดนี้ ก็คือเอาเด่น เอาเด่นคงที่สุดนี้ เด่นคงที่อีกชุดก็คือศูนย์หนึ่งสอง สามหกเก้า เนี่ยครับ เป็นเลขที่เดินดีขึ้น เป็นสูตรที่เดินดี งวดที่แล้วก็มาสามหกหกสาม เนี่ยครับ ถ้าพี่น้องเอาไปจับวิ่นกันก็ได้เลยนี่สูตรนี้ เป็นเลขเลขที่เดินดี วันนี้เอามาตัดครับ ศูนย์ มันก็สิตัดได้หลายเติบครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หก เก้า เนี่ยครับ ขั้นตอนต่อไปครับ ขั้นตอนต่อไป ก็คือเอาเด่นล่างเลยครับ เอาเด่นล่างมาตัดเลย นี่ครับเด่นล่าง เด่นล่างสุดนี้ นี่ครับ หกศูนย์สาม หกศูนย์สาม หก หกศูนย์สาม หกมันก็สิได้หมดเลยครับยกมาสุดหนึ่งเลยครับ ยกยกมาทั้งสุดเลยก็คือหก หกศูนย์หกหนึ่ง หกสอง หกสามหกสี่ หกเจ็ด หกแปด อ่ะหกแปด ศูนย์ ห้าศูนย์เก้าศูนย์ ห้าศูนย์เก้าศูนย์ สาม ห้าสามเก้าสาม เอา ห้าสาม เขียนผิดครับ ห้าสาม เก้าสาม นะครับ ห้าสามเก้าสาม อ่ะ ขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนต่อไป คือใส่สูตรนี้ครับ สูตร สูตรเด่นล่างสูตรนี้ คือใส่ เดี๋ยว ผมจะเอาเด่นล่างสูตรนี้มาให้มึง ยกมาจากสี่หางวด งวดแรกศูนย์ ห้าศูนย์เจ็ด สาม เก้าสอง ล่างออกหกศูนย์ศูนย์หก งวดต่อมาเก้าสี่ เก้า สอง สี่หก สองตัวล่างออกเก้าหนึ่ง งวดต่อมาคือสอง สี่ ห้าสาม สองสี่ สองตัวล่างออกสองหก <coughs> แปดหนึ่งหนึ่งแปดห้าสอง สองตัวล่างออกหาศูนย์ งวดที่แล้วเก้าเก้าสี่ แปดหกห้า สองตัวล่างออกหกสาม สูตรนี้ คือใส่หลักพัน บวกหลักสิบ หลักพันบวกหลักสิบ เจ็ดบวก เจ็ดบวกเก้า เป็นสิบหก เอาหกครับ หกตัวนี้บวกสามแต้มก็เป็นเก้า เนี่ยครับ เด่นสองตัว พี่น้องเอาไปวิ่งเลยก็ได้ นี่ครับ งวดต่อมามันออกยังครับนี่สองตัวล่างออกเก้าเก้าหนึ่งนี่เข้าเก้า งวดต่อมาครับ หลักพันบวกหลักสิบ เก้าบวกสี่เป็นสิบสาม สามบวกสามได้หก นี่ครับ งวดต่อมาออกยังครับ ออก สองหก เข้าที่หกครับ งวดต่อมาครับ ห้าบวกสิบเอ็ดพันบวกสิบ ก็คือห้าบวกสอง เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสาม เป็นศูนย์ งวดถัดมาออกยังครับ สองตัวล่างมาที่ห้าศูนย์ครับเข้าที่ศูนย์ เนี่ยครับเข้าที่ศูนย์ งวดต่อไปครับ พัน บวกสิบ คือหนึ่งบวกห้าก็เป็นหก หก บวกสามเป็นเก้า เนี่ยครับงวดที่ผ่านมาก็มาหกนี่ครับหกสาม งวดนี้ สี่ บวกหกคือพันบวกสิบ สี่บวกหกก็เป็นศูนย์ครับ ศูนย์บวกสามก็ได้สามครับ เนี่ยครับ งวดนี้มันสิเด่นอยู่ศูนย์กับสาม นี่ครับ มันมาส้นกับตัวนี้ ศูนย์กับสาม ไก่พี่น้องเน้นไปที่ศูนย์กับสามครับ ศูนย์ สาม นี่ครับ เหลือหกชุดบัดนี้ เหลือหกชุดคือหกศูนย์ห้าศูนย์เก้าศูนย์ หกสามห้าสามเก้าสามครับ ขั้นตอนต่อไป หกชุดก็ถือว่าหลาย หกชุดก็ถือว่ามาก ถ้าพี่น้องบ่มีทุนก็ผมสิเฮ็ดให้มันเหลือหน่อยโตลงไปอีก แต่ว่าผมว่าบ่หลายดอกหกชุดนะ สำหรับตัวผมนะ วันนี้เอาสูตรนี้มาครับ สูตรเลขล็อก สูตรที่ผมใส่ประจำเลย ไม่บนก็ล่างมาแน่นอน เนี่ยครับ คือใส่ ใส่หลักสิบบนบวกหลักร้อยบน งวดนี้หกบวกแปดเป็นสิบสี่ครับ สิบสี่กับมึงล็อกสี่นี่ครับล็อกสี่ ล็อกสี่ก็คือหนึ่งศูนย์เจ็ดครับ หนึ่งศูนย์เจ็ด ครับ อธิตัดไว้ มีบ่หนึ่งหนึ่งบ่มีครับ ศูนย์ มีทั้งสามตัวครับศูนย์ เนี่ย ห้าศูนย์ หกศูนย์ เก้าศูนย์ เจ็ด เจ็ดกับบ่มีครับ ถ้ามีก็มีอยู่นี่แต่ว่ามันตัดบ่ได้นี่ เลขที่ตัดมีแค่นี้ ถ้าพี่น้องมักก็เอาไปหกเจ็ด มาถ้าหนึ่งมากก็คือหกหนึ่ง นี่ครับ นี่เป็นชุดเด่น ชุดเด่น เหลือสามชุดครับ ห้าศูนย์หกศูนย์เก้าศูนย์ถ้าพี่น้องมัก ตัวรอง <coughs> ตัวรอง อันนี้เป็นเด่น เด่น ตัวรองก็จะเป็นห้าสาม หกสาม เก้าสาม ชุดรอง บัดนี้พี่น้องยอดมาเมืองจุดนี้ ยอดมาเมืองจุดนี้ครับ เนี่ย สูตรนี้ผมก็เคยลงให้แล้ว สำหรับ เอฟ ซี ก็เก่าน่าสิเห็น มันสิเด่นอยู่ เก้า แปด สาม ห้า นี่ครับ เก้าแปดสามห้า แต่เอาจับคู่กันมันสิเป็นเก้าศูนย์ แปดศูนย์ สามศูนย์ นะครับ ห้าศูนย์ แล้วก็แปดสี่เก้าสี่ สามสี่ ห้าสี่ บัดนี้มันมาชนกันบ่ครับมันมาชนกันกับ ห้าศูนย์นี่ครับห้าศูนย์ เก้าศูนย์ <coughs> เก้าหกศูนย์นี่ หกศูนย์นี่มันขามมาพี่ มันขาม มันบ่อยู่ในกรอบ ผมก็เสียเด่นอยู่ห้าศูนย์กับเก้าศูนย์ครับ ห้าศูนย์กับเก้าศูนย์ ห้าสามเก้าสาม นี่ครับสุดรองนี่ห้าสามเก้าสาม มันสิเด่นอยู่ห้าศูนย์กับเก้าศูนย์ เด่น ไอ้น้อง ตัวที่เด่นที่สุดเด้นี่ อ่ะ ตามนี้ สำหรับพี่น้อง ที่มักที่ชอบ จัดไป ตามจริงผมก็บ่อยากให้ทิม สุดรองนี่ครับ พี่น้อง ฟันไปทั้งสาม ทั้งหกสุดเลย งวดวันที่ มืออื่นมืออื่นแล้วงวดวันที่หนึ่ง เดือนเก้า สองห้าหกแปดครับ มาบ่มากับบ่ฮู้คือกัน เป็นการเดาครับ เป็นการเดา เป็นเพียงการคำนวณหาตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้ในงวดต่อไปเท่านั้นนะครับ สูตรทุกสูตรมีผิดมีหลุกมีถูกครับ เป็นแนวทางเป็นเพียงแนวทาง มาการคำนวณสูตรกับกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาผมลงคลิปใหม่ๆมันก็จะเตือนพี่น้องครับ กดกระดิ่งไว้ ติดตามได้ในช่องจารย์ป่องสูตรคำนวณครับ อ่ะ มืออื่นแล้วก็ให้พี่น้องมีโชคมีลาภ ในการ เสี่ยงโชคครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ